ห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
เอาเด็กๆเย็นนี้กลับบ้านไปอย่าลืมไปทบทวนอ่านหนังสือมาด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการสอบเปิดคะแนน
ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู คุณครูครับผมช่วยไหมครับ
ขอบใจจ้ะเดี๋ยวครูลงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวครูตามไป
เฮ้ย นี่มันเฉลยข้อสอบนี่ว่า
แอบลอกดีกว่า
อาร์ตอาร์ตเรามีอะไรจะมาบอก
อะไร
ถ้าเราบอกอาร์ตจะไปบอกใครนะ
เออ
สัญญา
เออ เอาอะไรมาอีกล่ะ
เราเอาเอาข้อสอบของคุณครูดาลี่มาลอก
ขอลอกหน่อยนะ
เธอเธอเราเห็นภาษากับอาร์ตลอกเฉลยข้อสอบของคุณครูดาลี่เราไปฟ้องครูดาลี่กันดีไหม
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
ถ้าสองคนนั้นรู้ ว่าเราไปบอกคุณครูดาลี่สองคนนั้นต้องมาแกล้งเราแน่ๆเลย เราไปบอกพี่หยกกันดีไหม
ทำไมต้องไปบอกพี่หยกล่ะ
พี่หยกจะได้ไปบอกคุณครูดาลี่ให้เราไง
งั้นเราไปหาพี่หยกกันเนาะ
โอเค
พี่หยก
จ้า
หนูเห็นภาษากับอาร์ตลอกเฉลยข้อสอบของคุณครูดาลี่
อ๋อ แล้วหนูไปบอกครูหรือยัง
ยังค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าถ้าสองคนนั้นรู้ เขาต้องมาแกล้งหนูแน่ๆเลยค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ไปบอกให้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะครู
สวัสดีจ้ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
น้องนุงนิงกับน้องกับเกียบบอกว่าภาษากับอาร์ตแอบลอกเฉลยข้อสอบค่ะ
ค่ะ งั้นเรื่องนี้หนูอย่าเพิ่งไปบอกใครนะ เดี๋ยวครูจัดการเอง
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจทำข้อสอบนะคะเด็กๆ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ท้ายชั่วโมงนี้ครูฝากคุณธรรมไว้ให้นักเรียนในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต เริ่มต้นจากความซื่อสัตย์ของตนเองในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ใช้สติในการไตร่ตรองในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ และควรซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นในการดำรงชีวิตด้วย หากนักเรียนมีความซื่อสัตย์จะทำให้เราเกิดความภูมิใจในตนเอง และถ้าเรามีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เราจะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่างั้นวันนี้พอแค่นี้กันก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวภาษากับอาร์ตช่วยครูเอาของไปไว้ในห้องพักครูหน่อยนะคะ
ครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
เธอสองคนมีอะไรจะพูดกับครูไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ครูให้โอกาสอีกครั้งมีไหมคะ อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจมีไหมคะ
ไม่มีจริงๆครับ
ยางลบสองก้อนนี้เป็นของใครคะ
ของผมครับ
ของผมครับ ตอนแรกที่ภาษามาช่วยครูยกของแสดงถึงความมีน้ำใจของภาษา แต่เมื่อมีเหตุการณ์ล่อตาล่อใจทำให้ภาษายับยั้งในการทำความผิดไม่ได้ นั่นหมายความว่าภาษาไม่มีสติในการคิดไตร่ตรองการกระทำของตนเอง ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก ครูจะให้อภัยและจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่เธอสองคนรับปากกับครูได้ไหมคะว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก รับปากกับครูได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ต่อไปพวกผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
จำไว้แล้วอย่าทำอีกนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมครับ งั้นพวกเธอกลับไปนั่งที่ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีต่อไปไม่โกง